จัดห่วงให้แล้วนะจ๊ะ มีตะกร้าสวัสดี 8,000 คนนะคร
โอั้ย
บ
ต่อ จากนี้ ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รักต่อ ขอให้พี่หอม
คนที่สาม
ได้
เอาด้วยเหรอ
หรือไม่ หวาน
โอ้โห
โอ้ยคนอะไร ช่างหวานเสียจริง อุ่นหรือหนาว จะเฝ้าแอบอิง ไม่ทอดไม่ทิ้ง แม้เพียงนาที
ห้ามนะอย่าเอาตา ไปจ้องใคร พี่ทนไม่ไหว จำไว้นะคนดี ห้ามนะอย่าเอามือไปให้ใคร พี่คงขาดใจ ต้องตายอยู่ตรงนี้ หากแม้ น้องยังรักพี่ อย่านะคนดี อย่าไป รักใคร
รัก
รักจริง
พี่จึงห่ว
มัวแต่ขายของไม่บอกเนื้อผมเลย
ง
ลืมเนื้อเฉยเลย
ขอให้เจ้าจำให้ขึ้นใจ ต่อจากนี้ ตลอดไป ต้องผูกขาดใจ รัก น้องคนเดียว
เอ้ย
เอ๊ จบเพลงเลย
เพราะมาก
ไม่ได้ร้องอะไรแล้วพอแล้วร้องคนเดียวเลย
ใช่ ใช่ถูก
ไม่เดือด
ใช่ถูกใช่ถูก
คนอื่นร้องเลย โอเคขอบใจมากล่ะ
จัดห่วงให้แล้วนะจ๊ะ มีตะกร้าสวัสดี 8,000 คนนะครับ
โอ้